ริญพรคุณโยมผู้มีสัมมาทิฏฐิ และพยายามปกป้องพระพุทธศาสนาทุกๆท่าน วันนี้หลวงพ่อจะมากล่าวถึงเรื่อง สิ้นคิด และหยุดคิด หรือไม่คิด คำนี้ค้นหาในพระไตรปิฎกแล้ว ทั้งสิ้นคิดหยุดคิดไม่คิด ทั้งของมหาวิทยาลัยมจรและมมล ไม่พบคำนี้ ในพระไตรปิฎก ในประมวลศัพท์ประมวลธรรม สองคำนี้ก็ไม่มีพบในประมวลศัพท์ประมวลธรรม เพราะฉะนั้น คำนี้เป็นลัทธิใหม่ ซึ่งมโนขึ้นเหมือนกับคำว่าเชื่อมจิต ไม่ต่างกับคำว่าเชื่อมจิต คิดเอาเองมโนเอาเองไม่มีในพุทธพจน์ สิ้นคิดหยุดคิดไม่มีความเป็นจริงในพระธรรมคำสอน อันนี้เป็นวาทกรรม เพื่อให้คนฟังเหมือนกับเชื่อมจิต ฟังแล้ว ว้าวใช่เลย โอ้ยใช่ใช่ใช่ ฟังแล้วให้เกิดความลุ่มหลง ว่าใช่ แต่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้านะ ฟังแล้วโอ้ย ปิ๊งเลยปิ๊งปิ๊ง เหมือนกับที่หมอกเนตรบอกเนี่ยคำนี้ แต่มันมีความลวงโลกเหมือนกัน คือเป็นคำเท็จที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน คำว่าเชื่อมจิตก็ตาม คำว่าสิ้นคิดก็ตาม ไม่มีในพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าสอน ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎก ดังนั้น ตรวจสอบมาแล้วจึงแน่ใจได้ว่าคำนี้เป็นคำลวงโลก เป็นวาทกรรม ของลัทธิ สิ้นคิด เชิญคุณโยมดูคลิปได้
ปะ มันเกี่ยวอะไรกับวิตกทำไมบอกว่าสำนักบอกว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดสิ้นคิด สำนักสิ้นคิด แต่พระองค์บอกว่าต้องคิด ไม่คิดไม่ได้ไม่คิดไม่บรรลุธรรมแต่บางสำนักบอกไม่ต้องคิดก็บรรลุธรรม คนที่ใครบ้างที่ไม่คิดถามหน่อย ถ้าคนมาเรียนคุณจะรู้ว่าสัมมาสังกัปปะคือคิดชอบ ถ้าไม่คิดชอบจ้างก็ไม่บรรลุธรรม <laughs> เขาเรียกว่า สัมมาวิตกก็ได้ครับ วิตกให้ถูกต้องวิตกยังไง สัมมาสมาธิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิต่างกันยังไงมาเรียนรู้ สัมมากัมมันตะสัมมาวาจากัมมันตะอาชีวะ สัมมาวายามะอีกหนักอยู่นะสัมมาวายามะดิโอ้โห มีทั้งหมด4ข้อสัมมาวายามะ และมิจฉาวายามะก็มีอีก4ข้อ ไม่เรียนรู้ ไปสรุปกันเอง สัมมาสตินี่ยิ่งโคตรเทพเลยครับ สตินี้ สัมมาสตินี้สุดยอดนะครับอินทรีย์5พละ5เนี่ย อินทรีย์5พละ5ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ศรัทธาเยอะฟุ้งซ่าน วิริยะเยอะเหนื่อยตายฟรีเหนื่อยตายฟรี สมาธิเยอะขี้เกียจปัญญาเยอะโอศรัทธาเยอะ งมงายปัญญาเยอะฟุ้งซ่าน แล้วสติเยอะทำไมไม่สติเยอะทำไมดีใช่ไหม สัมมาสติมันดียังไงวะสัมมาสติมันเกี่ยวอะไรกับสติปัฏฐานสี่ ไม่เรียนก็ไม่รู้นะ แล้วสุดท้ายสัมมาสมาธิ สมาธิยังไงเป็นสัมมาสมาธิยังไงเป็นมิจฉา ถ้าคุณไม่เรียนจะรู้ได้ไงถามดิแค่อริยสัจสี่ บทเดียวเลยนะ 80,000
ให้ระลึกความดีเนี่ย เขาเรียกขั้นพื้นๆแต่ขั้นปรมัตถธรรมน่ะ ให้ทิ้งความดีให้ทำให้ทิ้งความดีให้ทำให้ทิ้งความดีให้ทำ
หลวงพ่อจะสอนเด็กน้อยสิ้นคิดพูดให้ถูกต้องนะ พระอรหันต์หรือโลกุตระนั่นน่ะ ท่านสามารถทำความดีได้อย่างมหาศาล แต่ท่านไม่ติดดีพูดให้ถูกต้องด้วย อย่าสิ้นคิด
หากไม่คิดเอาอะไรมาพูดครับ
เอาปาก พวกที่ด่ากูไม่ได้ศรัทธากูนะ กูก็ช่วยมันไม่ได้เพราะมันไม่ศรัทธา คนที่ศรัทธาเท่านั้นที่กูจะช่วยได้ กูก็ไม่ให้ค่าหรอกเพราะมันไม่ศรัทธากูไง กูจะไปห่วงมันทำไมเนาะ เจอหน้ากันก็ชัดกันแค่นั้นแหละ พร้อมบวก
ท่านพิจารณาเอาเอง ว่าสมควร ที่จะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าหรือไม่ สมควรเรียกว่าภิกษุหรือไม่ สมควรเรียกว่าพระ หรือไม่
ถ้าคิดอยู่ไม่มีทางจะเข้าไปสู่ฌานได้ หลวงตากล้าเลยกล้าพูดเลยพระองค์นี้มีสติจะเข้าฌานไม่ได้เด็ดขาดพวกที่จะเข้าฌานถ้ามีสติอยู่เข้าไม่ได้ นี่แหละของแท้ มึงจักของแท้วะ